ฉากแรกของหนังจองดูฮีกับยองยองซอยเขาทั้งสองได้มาต่างคนต่างมาเรียนการแสดงและได้บทหนังคู่รักในห้องเรียนมีคนจับคู่ฝึกหมดแล้วครูจึงให้ทั้งสองสลับกันเป็นผู้หญิงชายกันเอาเอง ทั้งสองเริ่มรู้จักมักคุ้นกันและแนะนำตัวต่อกัน จองดูฮีชวนยองยองซอยไปแอบดูดบุหรี่หลังพักเรียนการแสดง ต่อมาทั้งสองก็ได้ไปรับจ็อบขนของให้บ้านคนรวย ทั้งสองช่วยกันแบกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ขึ้นไปหลายชั้นอย่างเหน็ดเหนื่อย ในที่สุดก็ขึ้นมาได้สำเร็จ ต่อมาจองดูฮีกับยองยองซอยก็ได้ไปกินร้านลาบยาดองนั่งคุยกัน จองดูฮีชวนยองยองซอยมาทำธุรกิจด้วยกันเกี่ยวกับร้านอาหาร ตัดภาพต่อมาในปัจจุบันจองดูฮีเป็นพนักงานบริษัทมนุษย์เงินเดือนแสนน่าเบื่อ วันนี้เขามายื่นใบลาออก อย่างไรก็ตามหัวหน้าของจองดูฮีก็อวยพรให้เขาโชคดีในธุรกิจของเขาที่จะลาออกไปทำ และแล้วเขาก็ได้ร่ำลาพร้อมกับเก็บข้าวของเดินออกไปจากบริษัทอย่างเหม่อลอย ด้วยสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจแล้วนั้นว่าอนาคตที่ไม่แน่นอนว่าจะเป็นอย่างไร ต่อมาจองดูฮีกับยองยองซอยได้มากู้เงินธกสเพื่อเอาเงินไปลงทุนเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกู้มาได้ส่วนหนึ่งซึ่งไม่พอค่าทำร้าน เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองตกงาน ไม่มีงานเป็นหลักแหล่งจึงได้วงเงินกู้ไม่เยอะ จองดูฮีจึงชวนยองยองซอยไปพักที่หอของเขาแล้วเอาค่ามัดจำของยองยองซอยที่หอนี้ไปทำทุนต่อ หลังจากนั้นทั้งสองก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันห้องเท่าแมวดิ้นตาย ต่อมาทั้งสองเริ่มเปิดร้านแฮมเบอร์เกอร์วันแรกด้วยเงินทั้งหมดที่พวกเขาได้ลงทุนไป ทั้งสองช่วยกันจัดเตรียมวัตถุดิบสำหรับการเปิดร้านใหม่วันแรกอย่างแข็งขัน จองดูฮีกำลังจัดเตรียมใบปลิวโฆษณาร้านเพื่อนำไปดักแจกลูกค้าหน้าร้าน แต่ดูเหมือนว่ายองยองซอยไม่อยากไปแจกใบปลิวเพราะอายเพราะเขาเคยเป็นดาราตัวประกอบมาก่อน ทำให้จองดูฮีจึงต้องไปแจกอยู่คนเดียว ระหว่างที่แจกใบปลิวอยู่นั้นก็มีชายกล้ามปูสองคนเดินมาชนจองดูฮีดูเหมือนว่าจะโดนหาเรื่อง แต่จองดูฮีก็โค้งคำนับขอโทษไปเลยทำให้ไม่เกิดเรื่อง หลังร้านปิดจองดูฮีก็พยายามมาคุยกับยองยองซอยให้ช่วยกันแจกใบปลิวหน่อย เพราะร้านเปิดใหม่ลูกค้ายังไม่รู้จักแต่ยองยองซอยก็ยังอายอยู่ จองดูฮีจึงบอกไปว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่พวกเราลงทุนไปหมดแล้วถอยไม่ได้แล้ว ยองยองซอยก็ยังทำมึนใส่ทำให้จองดูฮีเซ็งเป็ด